การวิเคราะห์พื้นที่เหมาะสมสำหรับการสร้างที่ฝังกลบขยะ เราจะต้องทำการกำหนดประเด็นปัญหา ในประเด็นปัญหาในที่นี้ก็คือ หนึ่ง ความเหมาะสมในแต่ละระดับมีพื้นที่เท่าใด สอง ในแต่ละพื้นที่อำเภอมีความเหมาะสมในระดับใดบ้าง และกำหนดปัจจัยหรือตัวแปรที่ใช้วิเคราะห์ ตัวแปรที่ใช้วิเคราะห์ในที่นี้คือมีความลาดชัน ลักษณะชั้นหิน ระยะห่างจากถนนสายหลัก ระยะห่างจากชุมชน ก่อนอื่น เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ใน อาร์ ที อาร์ จี เอส สร้างโฟลเดอร์ โดยตั้งชื่อว่า landfill underscore ชื่อตัวเอง ไปที่โฟลเดอร์ชื่อ landfill โฟลเดอร์ landfill
Land.
ไปที่ landfill แล้วเอาชน อี แอล วี และชน Pro ออกมาในบริเวณ display area ทำการประมาณค่าช่วงโดยใช้วิธี ไอ ดี ดับเบิลยู โดยไปที่ ArcToolbox Spatial Analyst Tool Interpolation ไอ ดี ดับเบิลยู Input Point Feature เลือกเป็นชน อี แอล วี Z Value Field เลือก อี แอล อี Output Raster ตั้งชื่องานและเลือกที่เก็บงาน โดยเราจะตั้งชื่อว่า ไอ ดี ดับเบิลยู กด Save Output Cell Size ให้ใส่ค่า สี่สิบ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Environment ที่หน้าต่างให้ไป Progressing Extend ช่อง Default ให้เลือกเป็น Same Layer ชน Pro แล้วก็ไปที่ Raster Analysis ช่อง Mask ให้เลือกเป็นชน Pro จากนั้นกดโอเค โอเค จะได้ตามภาพ จากนั้นทำการคำนวณความค่าความลาดชันโดยใช้คำสั่ง slope โดยไปที่คำสั่ง ArcToolbox สาม ดี Analyst Tool Raster Surface Slope Input Raster ให้เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู จากนั้นเลือกแฟ้มที่จะจัดเก็บ ตั้งชื่อว่า Slope Output Measurement เป็น Degree เหมือนเดิม เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเค จะได้ผลตามภาพ จากนั้นทำการ Reclassify ชั้นข้อมูล Slope โดยแบ่งออกเป็น สี่ ชั้น คือ ศูนย์ถึงห้า ห้าถึงสิบห้า สิบห้าถึงสามสิบ และมากกว่า สามสิบ เปิดคำสั่ง Reclassify โดยไปที่ ArcToolbox Spatial Analysis Tool Reclass Reclassify ที่หน้าต่าง Reclassify Input Raster ให้เลือก Slope Reclass Field เป็น Value จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Classify ที่หน้าต่าง Classification จะเป็นการตั้งค่าของระดับชั้น ตั้งค่าตาม ที่ Method ให้เลือกเป็น Manual ถ้าเราจะทำการเปลี่ยนชั้นให้เราเลือกเป็น
Equal
equal into
ถ้าจะทำการเปลี่ยนชั้นตรงนี้จะเป็น equal interval
Class ให้เลือกเป็นสี่
สี่
เปลี่ยน Method เป็น Manual ช่อง Base Value ให้เปลี่ยน เป็น ห้า สิบห้า สามสิบ โดยช่องสุดท้ายไม่ต้องเปลี่ยน เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเค ย้อนกลับมาที่หน้าต่าง Reclassify ตรงช่อง New Value ให้ตั้งค่าเป็น สามสองหนึ่งศูนย์ Output Raster ตั้งชื่องานและเลือกที่เก็บงาน โดยที่นี้ตั้งชื่อว่า slope underscore re เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเคเพื่อไม่ให้เป็นที่สับสนให้ remove ชั้นข้อมูลชน ชน อี แอล วี กับชน Pro ออก หลังจากนั้นไปที่ ArcCatalog แล้วเปิดชน จี โอ ออกมาตรวจสอบตารางชั้นข้อมูลชน จี โอ ถ้าหากมีฟิลด์ชื่อคลาสอยู่ให้ลบออกในช่อง Fill Class เนี่ยจะเป็นการจัดกลุ่มแยกเนื้อหิน คือหินทรายก็จะอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีหิน โดยคลาสหนึ่งเนี่ยจะเป็นหินตะกอนและหินทราย ส่วนคลาสสองจะเป็นพวกตะกอนชายฝั่งทะเล ตะกอนสะสมตัวตามเชิงเขาและคลาสสาม คลาสสามจะเป็นหินอัคนี ต่อไปเราจะทำการแปลงชั้นข้อมูลชน Geo ให้เป็น Raster โดยใช้คำสั่ง Polygon to Raster เปิดคำสั่งโดยไปที่แถบ ArcToolbox Conversion to to Raster Polygon to Raster Input Feature เลือกเป็นชน Geo Value Field ให้เลือกเป็น Class Output Raster Dataset ให้ตั้งชื่องานและพื้นที่เก็บงาน ในที่นี้ตั้งชื่อว่า Geo Cell Size สี่สิบ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเค
ยังไม่ได้เคลียร์ select ค่ะ ตรงนี้ก็คือที่เราเออมันไม่แสดงชั้นข้อมูล ตรงนี้ก็แสดงว่าเรายังไม่ได้เคลียร์ selection จากข้อมูลชน geo นะคะ ให้เราทำการเคลียร์ selection ก่อน ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วก็ปิดไปได้เลยค่ะ แล้วก็ทำใหม่
โดยการทำใหม่ให้ทำวิธีเดิมนะคะ ก็ไปที่ Polygon to Raster เลือกชน Geo เลือก Class ในที่นี้เราจะตั้งว่า geo underscore re สองละกัน Cell size ให้เลือกเป็น สี่สิบ แล้วกดโอเค เพื่อไม่ให้งงให้เรา remove geo re ออกไปก่อน เราติ๊กออกหมดเลยนะคะ ให้เหลือชนเลย ก็จะเหลือจะได้ดังภาพนะคะ เสร็จแล้วให้นำชั้นข้อมูลชนทานออกมา เปิดคำสั่ง Euclidean Distance โดยไปที่ ArcToolbox Spatial Analyst Tool Distance Euclidean Distance Input ให้เลือกเป็นชนทาน Output Distance Raster ให้ตั้งชื่องานและเลือกที่เก็บงาน ตั้งว่า Road Output Cell Size เลือก สี่สิบ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม Environment ไปที่ Processing Extend ให้เลือกเป็น Same as Layer ชน Pro อันนี้คือเรายังไม่เราเอาเมื่อกี้เรา remove ชนโปรออกไปแล้ว เดี๋ยวเราทำการเอาข้อชั้นข้อมูลชนโปรเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เลือกไม่ได้ กด cancel ออกก่อนค่ะ จากนั้นเราลองทำใหม่นะคะ โดยไปที่คำสั่งเดิมเลย ตั้งเหมือนเดิมเลยค่ะ ชนทาน แล้วก็ตั้งชื่อ road Cell size เป็น สี่สิบ กดที่ Environment Progressing Extend ให้เลือกเป็น Same as Layer ชน Pro แล้วก็ Raster Analysis ให้ Raster Analysis ตรงช่องมาให้เลือกเป็นชนโปรเช่นกัน กดโอเค โอเค ให้เราติ๊กข้อมูลออกนะคะ ก็จะได้ตามภาพ หลังจากนั้นให้ทำการ reclassify ชั้นข้อมูลรถ โดยแบ่งออกเป็น สี่ ชั้น คือ ศูนย์ถึงหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งถึงสองพัน สองพันหนึ่งถึงสามพัน และมากกว่า สามหมื่น เออ ขออภัยนะคะ สามพัน ค่ะ เปิดคำสั่ง reclassify โดยไปที่ ArcToolbox Input Raster ให้เลือกเป็น Road Reclass Field ให้เลือก Value เมื่อเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม Classify ทำการเปลี่ยนเป็น สี่ และให้เปลี่ยนช่อง Method เป็น Manual ช่อง Break Value ให้เริ่มแต่ หนึ่งพัน สองพัน และ สามพัน ชั้นที่สี่ไม่ต้องเปลี่ยน เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเค จากนั้น New Value ให้เปลี่ยนเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง และ สาม ตามลำดับ Output Raster ให้ตั้งชื่องานและเลือกที่เก็บงาน ในที่นี้เราจะตั้งชื่อว่า reclass underscore road จากนั้นกดโอเค จากนั้นให้เปิดชั้นข้อมูลชนวิวออกมา เปิดคำสั่ง Euclidean Distance โดยไปที่แถบ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Distance Euclidean Distance Input ให้ตั้งเป็นชนวิว Output ให้ตั้งชื่องานและเลือกที่เก็บงาน ในที่นี้ตั้งว่า View Output Cell Size ให้เลือกเป็น สี่สิบ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม Environment Processing ให้ตั้งเป็น Same as Layer ชน Pro แล้วก็ Raster Analysis ช่อง Mask ให้เป็นชน Pro กดโอเค หลังจากนั้นให้ทำการ Reclassify ชั้นข้อมูล View โดยแบ่งออกเป็น สี่ ชั้น คือ ศูนย์ ถึง หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่ง ถึง สองพัน สองพันหนึ่ง ถึง สามพัน และมากกว่า สามพัน เปิดคำสั่ง Reclassify โดยไปที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Reclass Reclassify Input ให้เลือก View Reclassify Value เมื่อเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม Classify ให้เปลี่ยน Classes เป็น สี่ แล้ว Method ให้เป็น Manual ตั้งค่า Break Value เป็น หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ย้อนกลับมาที่หน้าต่าง Reclassify ตรงช่อง New Value ให้ตั้งเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง และ สาม ตามลำดับ Output Raster ให้ตั้งชื่องานและเลือกที่เก็บงาน ในที่นี้ตั้งชื่อว่า view underscore re กดโอเค เมื่อทำการ Reclassify ครบทั้ง สี่ ชั้นข้อมูลแล้ว ให้ทำการคำนวณคำสั่ง Raster Calculator โดยไปที่คำโดยไปโดยไปเปิดคำสั่งที่ ArcToolbox Spatial Analyst Tool Map Algebra Raster Calculator เสร็จแล้วให้เลือก สาม คูณ วงเล็บเปิด สาม คูณ slope underscore re วงเล็บปิด บวก สอง วงเล็บเปิด ขอขออภัยค่ะ ลบก่อน วงเล็บเปิด สอง คูณ geo underscore re two วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด สาม คูณ ลด ลด underscore re ในที่นี้เป็น reclass road นะคะ วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด สี่ คูณ view underscore re วงเล็บปิด Output Raster ให้ตั้งชื่องานและเลือกที่พื้นที่เก็บงาน ในที่นี้ตั้งชื่อว่า landfill underscore sum Save และกดโอเค ทำการเปลี่ยนสีเพื่อให้เห็นความเด่นชัด เสร็จแล้วทำการจัดพื้นที่ให้เหมาะสมโดยไปที่คำสั่ง reclassify Input ให้เลือกเป็น landfill underscore sum Reclass field ให้เลือกเป็น value แล้วไปกด classify เปลี่ยนเป็น สาม Method ให้เป็น Manual ช่อง Break Value ให้เป็น สิบห้าจุดหก สิบห้าจุดศูนย์หก ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สอง ชั้นที่สามไม่ต้องเปลี่ยน เสร็จแล้วให้กดโอเค จากนั้นให้ Output Raster ให้ตั้งชื่องานและเลือกที่เก็บงาน โดยตั้งชื่อว่า landfill สูตร และกด Save กดโอเค เปิดตาราง Open Attribute ของ Landfill Landfill สูตร เพื่อตอบคำถามข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งคือคำถามเราถามว่าความเหมาะสมในแต่ละระดับมีพื้นที่เท่า เท่าใด เราก็ดูช่องเขา โดยหน่วยเนี่ยจะมี หน่วยเป็นไร่ จากนั้นให้เอาชั้นข้อมูลชนอำเภอออกมา แล้วไปเปลี่ยนสี ให้เป็น no color และ จากนั้นก็ไปใส่เลเบลเพื่อเราจะได้ตอบคำถามข้อที่สอง เปลี่ยนเป็น เอ่อ แค่นี้ เราก็จะตอบได้แล้วว่า ในแต่ละพื้นที่อำเภอเนี่ยมีความเหมาะสมในระดับใดบ้าง โอเคค่ะ อันนี้เราก็ทราบพื้นที่การความเหมาะสมในการกบขยะของ ของจังหวัดชลบุรีแล้วนะคะ